ของหนูสองถ้วยกันนะคะ ของหนูวุ้นเส้น อีกคนหนึ่งหมี่ขาว
ครับผม
มีน่องกงน่องไก่ไหม
ครับ มีครับผม น่องไก่ครับ
มาขายอีกทำไมเพิ่งเจอเองอ่ะ
มาก็มาบ่อยนะ คุณพี่ก็โทรตามครับผม
อ๋อ ไม่เคยเจอเลยอ่ะ
มาครับผม
แต่นี้ว่าแล้วแต่เขามาถึงหรือไม่ถึง จะต้องไล่ดีดกันให้ถึง
วันนี้ไม่ต้องคิดอะไรกันเยอะนะครับ
ของหนูเพิ่มเป็นพิเศษนะ
ครับผม
เส้นอะ
มันก็ต้องเกิดครับ
ได้ครับ
ขนาดคุมกำเนิดยังเกิดมาตั้งหลายคนนะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตทำมาให้คุณพี่ท่านก่อนเนาะ ครับผม เล็กหมูหรือไก่ครับคุณพี่
เล็กลูกชิ้น
เล็กลูกชิ้นเนาะ
คนขายส้มตำจะเอา
ขอบคุณมากครับ ครับคุณพี่ หมูตุ๋นไก่ตุ๋นครับ ไม่ได้มา มาไม่ถึงคุณพี่ เขาโทรตามครับ ขอโทษครับผม ครับ ฮะ
เอวมา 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 เอวมา
แล้วเขาไปทำบ้านอยู่ บ้านพังนะ
ก๋วยจั๊บนะ
สาวสวยจ๋า บริหารพุงจ้า
ไม่ใช่นะ อ๋อ ลูกชิ้นอย่างเดียวเนาะ เข้า เข้าเหมือนกันครับผม บางทีก็เข้า บางทีก็ไม่เข้าครับผม
ตัวเองจะให้เราทำยังไง
ไม่ได้ไปครับผม ถ้าสายทองไปไม่ถึงครับ
เดี๋ยวมาจ่ายนะ
ครับผม
ช้อน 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 ช้อนหมดเลย
วุ้นเส้นพิเศษเนาะคุณหมอ ครับคุณพี่ ครับ หมูครับ
ไม่ใส่อะไร
ใส่ตุ๋น หมูตุ๋นครับคุณพี่
ไก่อะ
ฮะ
ไก่
ยังอยู่ครับผม
ไก่
ครับ สองถุงเนาะ ใกล้จะเที่ยงแล้วครับผม ไม่รู้คุณหมอเขาสั่งหมูหรือไก่ไม่รู้ อ๋อ ไม่รู้ครับ นึกว่าไอ้นั่นก๋วยจั๊บเขาอยู่ครับผม ครับ
ทำให้น้องนักเรียนมาก่อนเดี๋ยวเลยเวลามัน
ขายตรงเนี้ยขายดี แต่เดี๋ยวก๋วยจั๊บก็มา
ครับ นึกว่าก๋วยจั๊บเขามา เขาไม่ได้มานานหรือยัง
อาทิตย์นึงแล้ว บอกเขาทำบ้าน เดี๋ยว 2 วันก็มา
อ๋อครับ
ทำไม่กี่วันหรอก ซ่อมบ้าน
อ๋อ ไม่มาหลายวันแล้วเหรอ
อาทิตย์ที่แล้ว รู้ว่าซ่อมบ้านอยู่ ไม่ได้บอกว่า
พิเศษ
บอกพิเศษไม่เหรอ ไอ้คนหนึ่งบอกพิเศษไม่เหรอ
ครับ พิเศษ ไม่รู้หมูหรือไก่ลืม คุณพี่เอาเส้นอะไรครับผม
ไม่ ทำให้น้องพยาบาลก่อนดิ เรียก
โอ้ นู่นเขาไปนู่นแล้วครับผม ไปนู่นแล้ว เอา คุณพี่เอาเส้นอะไรนะ วุ้นเส้นพิเศษเหมือนกันเนาะ ไก่หรือหมูครับ ไก่ตุ๋น
ไทยมาแล้วเนี่ย
ครับ
ไม่เคยมาแล้วไม่เคยมาแล้ว เราไม่ค่อยเจอเลย
ครับ
ถามว่ายังแพ้เลยเหรอ
อะไรนะครับผม
ไม่ไปว่าเราเลย
ที่ไหน มาไม่ถึงคุณพี่ นี่คุณพี่เขาบ่นให้อยู่นี่
ปวดมันอยู่นี่
ครับ ครับ
ปีใหม่ ปีใหม่มันมาไม่ทัน
มาไม่ถึง
ปวดมันอยู่เนี่ย
ครับ ในใจถ้ามาถึงก็ต้องมาแวะ มาแวะตลอดครับผม
ไอ้น้องมันจะเข้ามาเอาแล้ว
มองมอง เอ๊ะทำไมไม่มา เยอะแยะต้องถามให้กินนะ
ครับ
น้องเข้ามาแล้ว
หมูหรือไก่ครับคุณหมอ
เอาเส้นหมี่ขาวไก่ค่ะ
มันไม่ใช่วุ้นเส้นใช่ไหม
อ๋อ ไอ้คนนั้นน่ะเส้นวุ้นเส้นค่ะ ไก่เหมือนกันค่ะ
ไก่นะ พิเศษใช่ไหม ครับผม
อ่ะ ไม่ได้มาเลยเหรอ
ครับ
แล้วก็เส้นหมี่ขาวไก่เหมือนกัน
หมี่ขาวไก่เนาะ ค่ะ ครับผม
พิเศษนั้นชามเท่าไหร่อ่ะ
50 ครับคุณพี่ ได้ไก่ไก่ครับผม
เดี๋ยวผ่านป่ะเนี่ย
ผ่าน ผ่านครับคุณพี่
อ่ะ ขี้เกียจรอ ไม่เข้าไปแจกจอดแทงก๋วยจั๊บบ่
ฮะ ไม่จอด
ได้แค่วันสองวันนะใช่ไหม
ครับ
หมี่ขาวไม่ต้องพิเศษนะคะ ธรรมดา
ธรรมดาเนาะ ครับผม
นี่ไม่เอาเหรอ
ให้เขาทำไปก่อน ให้เขาน้องเรียนก่อน มันเวลามันจะ
จับไม่มากินก๋วยเตี๋ยวได้
มันก็เรียกเราเองแหละ
ได้เลยครับ คุณหมอ ด้านนี้เลยครับ ด้านนี้ครับ 80 บาทครับคุณหมอ
มีทั้งหมูทั้งไก่เหรอคะ
มีทั้งหมูทั้งไก่ครับผม
ขอเส้นเล็กไก่ถุงนึง
เส้นเล็กเนาะ
แล้วก็หมูถุงนึง
ครับผม เหลืออีกสองถุงนะครับคุณพี่ แป๊บหนึ่งครับผม คุณพี่พิเศษเหมือนกันเนาะ
ไม่เอาไก่นะ หมูนะ
หมูใช่ปะ
พิเศษเท่าไหร่
พิเศษ 50 ครับผม
แล้วธรรมดาเท่าไหร่
30 ครับผม ถ้าไก่ ไก่จะได้สองน่องครับผม
ก็ไอ้นี่ใช่ไหม 30 เออ 30 นี่นะ อันนี้ 50 ก็เอามาอีก
ของธรรมดา
อ่ะ 30
ครับผม ครับ ครับผม
ใช่
40 ครับ
หมูถุงไก่ถุงนะคะ
ครับผม คุณพี่ได้ครับผม
ขอไก่ถุงหมูถุง
ครับ ขอบคุณมากครับผม นี่ครับคุณพี่ ขอบคุณมากครับผม คุณพี่เอาเส้นอะไรเอ่ย
เส้นเล็กค่ะ
เล็กเนาะ เล็กทั้งคู่
ค่ะ
ครับผม
ปกติขายประจำอยู่ไหนคะ
ก็วิ่งเส้นนี้ครับคุณพี่
แต่ไม่ได้จอดใช่ไหม
ไม่ได้จอดครับผม วิ่งไปเรื่อยๆครับผม ก็วิ่งมาบ่อย นี่คุณพี่เขาก็ประจำอยู่ครับผม ถ้าบางไหนวันไหนเขาคิดถึงเขาก็โทรตามครับผม
อ๋อ พอดีจะมาซื้อก๋วยจั๊บ แล้ววันนี้ก๋วยจั๊บไม่มา
โอนได้ครับผม เบอร์หน้าร้านเลย พร้อมเพย์เลยครับคุณหมอ เบอร์หน้าร้านเลยครับผม ข้างล่าง วันนี้ลองเปลี่ยนบรรยากาศดูเนาะคุณพี่เนาะครับผม
ข้าวหมูก๋วยเตี๋ยว
50 นะ วุ้นเส้นใช่ไหมครับผมครับ
จางเส้น
น่าจะอร่อย
โอ้พอทานได้คุณพี่
อ่า
ครับผม
เท่าไหร่คะ
50ครับ50ครับคุณหมอ
ยุพินโตเกียวอะไรนะ
โตะครับผมใช่ครับผมที่แรกเป็นแฟนครับผม ตอนนี้เป็นเจ้านายเป็นเรียบร้อยครับผม
หนูขอน้ำอีก
ได้ครับงั้น30 บาทผมคิดจะค่าน้ำนะครับคุณหมอ ครับผมร้อนนะครับ
กว่าเขาจะไปแห้งพอดี
ครับ ขอบคุณมากครับ คุณหมอ คุณหมอสุดสวย
อืม
คุณพี่ก็น่ารักเนาะ
คุณหมอนี่แสดงว่าเป็นลูกค้าประจำใช่ไหม
ป่าเพิ่งจะเจอวันแรกครับผม
อ๋อ
นี่คุณพี่นี่ลูกค้าประจำครับผม
อ๋อ
ครับ อุดหนุนบ่อยครับผมเขาสงสารไม่ใช่อะไรครับ
ต้องอร่อยอ่ะ ไม่อร่อยเขาจะกินทุกวันเหรอ
พอทานได้ครับผมทานเสร็จก็ไปหลอกคนอื่นต่อคุณพี่ เพราะว่าผมเป็นคนต้มตุ๋นครับ
เป็นคนสมุทรสงครามหรือเปล่าคะ
เปล่าครับผม
เป็นคนที่ไหนคะ
อุบลครับผมจะไม่บอกใครว่าอยู่อุบลครับ
แล้วมีแฟนอยู่ที่นี่
อยู่ที่อำเภอดำเนิน
ข้างในเลยนะ
อ๋อ
ลูกค้าออกมาเป็นแถวเลย
อ๋อครับ
อืม
จอดสักชั่วโมงแล้วค่อยไป
เนาะ
นึกว่า
ลูกค้าที่อื่นคอยอีก
นึกว่าจะไม่ได้ครับผมนึกว่าจะขายไม่ได้ ไม่มีมีที่นี่มีที่สุดท้ายครับผม
ของเราสองถุงเท่าไหร่คะ
60ครับคุณพี่
น้ำเยอะหน่อย
น้ำเยอะหน่อยเนาะไม่ผิดหวังครับพี่ใส่ทั้งกัญชาและใบกระท่อมครับผม
ดีค่ะ ดีค่ะกินแล้วจะได้อารมณ์ดี
ครับผม
จะได้ไม่เครียด
มาซื้อไปกระท่อมบ้านเรานะ
ครับผม คุณพี่เอาเครื่องปรุงเพิ่มไหม เอาเนาะ
อันนี้พิเศษ แม้แต่เจ้าของไม่มาเราก็ยังคิดถึง
ขอบคุณมากครับ
เราขอทานของไป
อาหยิบได้เลยครับผมของคุณพี่เอาเส้น
เส้นเล็ก
เส้นเล็กเนาะหมูถุงไก่ถุง
ใช่ค่ะ
ครับผม คุณพี่มาลาไหม
เอาค่ะ
เอาเนาะครับผม เอาลวกหรือไม่ลวกครับ คุณพี่สั่งได้เลยครับ มะระลวกไหมหรือไม่ลวกครับผม
เป็นมะระสดเหรอคะ
เป็นมะระสดครับ
อ๋อ ลวกซะหน่อย
ครับผม ทานเสร็จก็อย่าลืมไปหลอกคนอื่นต่อนะคุณพี่ คุณพี่ห้ามเสียตังค์คนเดียวเด็ดขาด เสียเปรียบครับผม
ถ้าอร่อยจะไปหลอกต่อให้นะ ถ้าอร่อยหลอกต่อให้
งั้นคุณพี่เสียตังค์คนเดียวไม่คุ้มครับผม
<laughs> พอดีจะซื้อไปให้แม่ด้วย แม่แกไม่ค่อยกินข้าวไง
ครับ
แกชอบกินก๋วยจั๊บ ชอบกินก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ย
โอ้ ลองเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆดูเนาะ ครับผม เผื่ออาจจะชอบหรืออาจจะไม่ชอบก็ยังไม่รู้
คนแก่ไม่ค่อยชอบกินข้าว
ใช่ เบื่อ จะเจอไหม น้ำกระท่อมกับน้ำอันนี้ผมเข้าไป น่าจะชอบ
อยากกินก๋วยเตี๋ยวอีก
น่าจะชอบ วันนี้แดดร้อนดีเนาะ พระอาทิตย์เต็มดวงด้วยวันนี้นี่คุณพี่
ตอนเช้าอากาศดีนะ เย็นๆ
ครับ ใช่ ใช่
ในสวน เช้าหนาว กลางวันร้อน
กำลังพอดีนะ เพราะว่าตอนเช้าๆอะนะ
ค่ะ
อะไรนะ
ร้านของยายไส้
ครับผม ได้เลยครับคุณพี่ ขอบคุณมากครับ
เอาเกาเหลาหมูตุ๋นไม่เอาเลือดค่ะ
เกาเหลาหมูตุ๋นไม่เอาเลือดครับผม
ขอกระเทียมเจียวเยอะๆ นะ
ได้ครับผม งั้นผมคิดแต่ค่ากระเทียมเนาะคุณพี่เนาะ
ค่ะ
ครับผม หมูกับผักไม่คิดครับ
ร้อนดีจัง
ครับผม
ร้อนเกินไป
อ๋อ กระเทียมเจียวเยอะๆ เนาะ ลืมไปครับผม คุณพี่ต่อเลยครับ เอาเส้นอะไรดี วุ้นเส้นเนาะ
เท่าไหร่คะ
30 ยังแจ๋วครับพี่ วุ้นเส้นหมูหรือไก่คุณพี่
ลูกชิ้นจ้ะ
ลูกชิ้นนะ
รถคันนี้ปล่อยควัน
อะไรนะ
นู่น
ควันควันขาว
อ๋อ
รถจะพังหรือเปล่าเนี่ย
ถึงว่าสิ
ได้แล้วครับคุณพี่
ควันกรอบเลย
ขอบคุณมากครับ คุณพี่เอานี้ได้ไหม เดี๋ยวผมแถมลูกชิ้นให้ ครับ เพราะว่าทำให้คุณหมอผักผัก
ได้ นึกว่าไม่เป็นไรก็ลูกชิ้นมา
ครับ นึกว่าวุ้นเส้นสองถ้วยไง ห้ามบอกใครนะ เดี๋ยวหาว่าผมรักลำเอียง
ไม่ได้บอกใคร
ฟังผิด
ได้ยินแล้วว่าหมี่ขาว เห็นนายทำไอ้นี่ เราก็นึกว่าหมี่ขาว เห็นหยิบเส้นเล็กๆ อยู่
ครับ อ่ะ โอ้ ขอบครับ
แล้วกี่ถ้วยนะ
ครับผม รับอะไรดีครับคุณพี่
เอาน้ำแดง
ฮะ
เอาเส้นอะไร
เอาเส้น
เส้นอะไรก็เอามาเถอะ ไม่เป็นไร
เล็กใหญ่มันก็มีหลายอย่าง
เอาเส้นที่ผมว่าอร่อยดีกว่าเนาะ ครับผม เส้นหมี่ครับผม อร่อยสุด
จุดน้ำส้มแกนี่รั่วเหรอวะ
เอาหมูหรือไก่ครับคุณพี่
หมูจ้ะ
หมูเนาะ ใส่ถุง ครับผม
รถมอเตอร์ไซค์ไม่มีเลยนะคะ
มันมีอยู่คันหนึ่ง มา มาไปไป
อ๋อ เขา
นี่ไง จะไปไหม ไม่สั่งให้เขามา ตะลาน ตะลาน มารับก็ด้วยนะ ลูกค้าเดี๋ยวมา ไม่ได้เรื่อง
ก็จับกลับบ้านเนาะ
ธรรมดาอยู่ พูดไม่มี ให้ลงตัว
ไม่ลงตัว ไม่รู้อะไรของมัน ทำไม่อร่อย ทำไม่อร่อยอ่ะ มองหน้าอีกเดี๋ยวโดน
เท่าไหร่จ๊ะ
30 ยังแจ๋วครับผม
เดี๋ยวจะโดน เขามอง
ครับผม ขอบคุณมากครับคุณพี่